แต่แกงมันอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับสามยอดอุดรธานีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านยังครับเนี่ย
บ้านสะแก้ว
บ้านสะแก้ว
ตำบลหนองแก
ตำบลหนองแกนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองครับเนี่ย
เออ
อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู
ไอ้อันจะแกงมันนั่น มันพายมันปีน
ตัวใดครับ
จะแกงมัน
คันนั้นตะแกรงสีเขานี่สีอยู่ทั้งใน ครับ
ไงไง
อ้าว
ไงไงบ่
แม่น ทายง่ายอยู่ครับ เขาถอดหนึ่งสองสาม สามตัวแล้วเขาดึงออกมามันจะมีน็อตเบอร์ที่สองสองตัวอยู่ในนี้ ครับฉะนั้น คันคันเปลี่ยนว่าเป็น ซ้ำเปลี่ยนตะแกรงเนาะครับอ่าแม่โทรหาผมเลย ครับ <laughs> โทรโทรวิดีโอคอลเนี่ยครับมันจะง่ายดี
โอเคนี่ลงยังไปโทร
อ่ะครับเดี๋ยวผมเช็ดลั่นครับ ข้าวเม็ดสวยมาก อ่ะ ที่นี่ ก่อนแม่สีเขาครับ เขาปล่อยตรงนี้ไปก่อน เขาเอาแบบสีรอบเดียวเลยเนาะแม่เนาะของงานปันนี้ เอาไว้มองกลางครับรอบที่สองถ้าจะเอาไว้มองกลาง เนี่ยมันดีเครื่องกลางก็ดีครับ ครับ ปึ๊บ แล้วที่นี่เขากะ ตรงนี้นี่เขาต้องให้ปรับเดี๋ยวให้มันตรงไปก่อนก็ได้ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวครับเนี่ย เพราะว่าเขาร่องข้าวเหนียวมากครับ
เอาเราไง เรื่องเรา เจ้า เจ้า
เข้าตาพอดีอะไรเพราะว่า
โอ้โห
เดี๋ยวมันเดินเรื่องต่อกัน ตรงนี้แม่ไฟเต็มเลยก็ได้ไฟระบบไฟเฮียนดีหลาย ครับ ไฟเขาเดินเดินเรียบดีหลาย ไฟเต็มเลยนะครับ ที่นี่เขามาเล่นตรงนี้เอาครับ เขามาเล่นตรงนี้เอา ถ้าเกิดว่ามันที่อยู่ประมาณเลขสามเลขสี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไฟมันฮ้อนแม่ว่ามัน มันเป็นเม็ดหัก ไอ้แม่เอาไว้เลขสี่ปีนลงมาล่องดึง ครับถ้ามันไม่มีกากก็ไม่เป็นอย่าง
ไปเลขสาม
ครับเอาไปเลขสามเลขสี่ก็ได้แล้วแต่เขาครับแต่เพื่อกันมันมีกากแม่ก็หมุนไปเลขสี่เลขสี่เลขห้าตรงนี้แม่เล่นได้นะครับ เพราะว่าเขาแม่มันเม็ดไง เขาเม็ดไงนี่มัน ทำมันให้สีเพื่อเดียวนี่ที่อยากหักอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันมันล่นเขาเขาไปน้ำเกี่ยวแต่ว่าคดีแห่งงามนี่สองรอบงามปันอย่างนี้ ลองมันบ่แม่ อ่าสมมติว่าสองรอบนะครับผมอยู่สีสองรอบเลย นี่คือเขาเม็ดงามเลยรอบแรกนี่ผมเนี่ยมันออกมาเป็นหนังสือเลย
เอาควายมันลงมาแล้ว
ครับรอบแรกนี่ผมผมเดี๋ยวมันเป็นหนังสือเลยไม่เป็นอย่าง
เปลี่ยนหนังสือไปเลย ไม่กล้าไม่กล้าเอา
เอาเอาไว้ก็ได้เอาไว้เบิ่งเอาไว้เทียบกันเอาไว้แทนละ เอาไว้ดีก็ได้ไหม รอบแรกนี่ เอาไว้เลขสองนี่ครับ ไฟเต็มเลยเขาเข้าไฟสบายเลยครับ เสียงมอเตอร์กับเบานะ
แล้วมันมีการถ้ามีแม่ก็บ่ได้ยากเด้
บอบอครับมันบ่มีเลยเออบ่ต้องไปตีเขามีกากกิน นะครับหรือว่ารอบแรกเนี่ยเอาไว้เลขหนึ่งหรือเลขสองก็ได้แล้วแต่แม่ รอบแรกก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันครับ เพราะว่าเขาแม่มันเม็ดไง กันเฮาขัดมันได้ที่แรกนี่มันมันสิอยากหัก
เอาลอกเอาลอก
แต่ว่ากันแม่สีจังซี่นี่เครื่องสีนี่โอ้ยห่างยากหลายครับ
นี่แม่ไปเบิ่ง สองแก่ก็ สองแก่ก็แก่เดียวได้เฮ็ดงามเขาได้เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง
พอกันก็ได้แม่เดี๋ยวอันนี้ผมเดี๋ยวแม่สี
แค่เป็นยา
อันนี้ครับ
เข้าพักเอาเป็นยา
บอครับเป็นเหล็ก เพราะว่ามันก็คือร่องสีไงได้พอร่องสีไงมันขัดกันครับอันนี้มันเบียด ถ้าเกิดว่าให้แห้งแห้งสีรอบเดียวมันแห้งเบียดเครื่องมันยิ่งจะสึกหรอเร็ว แต่ตอนนี้มันมีแต่เม็ดน้อยๆเราแม่เห็นบ่นี่ เพราะว่าแม่แยกถังก็ได้แล้วครับมันมีถัง เพราะว่าในในยาดำๆมันจะเรื่องนี้กับกับเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าให้พวกเอาถังอันอื่นมาตรงมันก็จะลงกับเขาเขากินนะครับ
เขาไปยาไปนี่ เขานี่ออกไป มันแม่นี่สองถังตรง
มันต้องมันต้องมี
ตรง ถังมันตรง
อันนี้อันนี้มันอยู่ทับในยาได้พอนี่เห็นว่าในยามันลง เพราะว่าตอนผมบ่ทันได้เตรียมสั้นล่างให้นี่มันเม็ดเข่าแง่มันลงหลายเห็นบ่ครับ เออแม่ไปเบิ่งอ่ะ สีสีไม่ต้องไปแก่ห้อนมันเนี่ยเครื่องสี
เป็นว่าสีเปลี่ยนก็สี
เป็นครับ
หมุนหมุนอันนี้ เป็นทางมาเอง
แม่นครับ โอ้สีสี
หมุนมาหัว
ตามเลขเลยเนี่ยคือตามเลขเลยครับ
อันนี้ก็คือเอามาแบบนี้
แม่นครับยิ่งเขาปรับไปตัวเลขหลายมันจะจะยิ่ง ยิ่งคัดขึ้นคัดขึ้น
หมุน เออ เห็นที่ดอกนี้มันเป็นรูปนี้แม่สีเปลี่ยนมาแล้ว
สมมติว่าเนี่ยแม่แม่สีแบบ มันมันก็แล้วแต่เขาอันนี้ผมดีให้เม็ดงามเนาะตอนแม่ลอกแม่ก็สีรอบเดียวเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวมันติดต่างกันบ่นะครับ เพราะว่าเวลาผมถ่ายถ่ายคลิปมันเนี่ยผมดีสีรอบเดียวให้เบิ่งแต่ว่าคำว่าสอนลูกค้านี่ผมสอนใส่ให้ถูกหลักเลย
ซื้อมาตุ้ม เออซื้อตุ้ม
ครับผม เอารอบแรกเม็ดปุ๊บ เขาเขาปิดไปเลยแม่เนี่ยกันเขาเลื่อน ปิดปุ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ครับแม่ ตรงนี้แม่ขยับเข้าไป แล้วก็ไปประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ไม้เดียว อยากหาแนวตรงเลยแม่หาแนวมาตรง มันดีเฮีย
เอาอย่าง
เอาทั้งน้อยๆก็ได้ครับมันไม่หลายหรอก
เอาอยู่สองโล
เพราะผมจะเอาเอากระต้านั่นก็ได้แม่ ปุ๊บวันนี้แม่แม่ปั๊บ ปั๊บมาไปเลขหาร่องเบิ่ง ปั๊บมาไปเลขหาร่องเบิ่งก่อนเนาะครับแล้วเขาจะค่อยปล่อยเพิ่ง ที่แรกเขาตรงไปก่อนครับมันจะมีกากลงมา อันนี้มองนี้แม่ปล่อยเม็ดไม้เดียวพ่อกัน ปล่อยเพราะมันอยาก พอดีมันบ่มีการแล้วครับหมุนมาเลขคือลองเบิ่งครับ ทดลงมันเนี่ยครับ ทดลง ทดลงเขาสิเอาหมองไหนมันมันงามหมองนี้ยังห่อนอยู่เขาเอาไว้เลขสามลองเบิ่ง เนี่ยเลขสามก็ได้ครับ ครับ อย่างว่าเขามันไหลนี่อันนี้ผมเอินพอดีครับ เพราะว่าคันจังหวะมันแห้งพด แต่อย่าให้เกินนี่ครับคันเขาปล่อยเขาเขาอย่าให้เกินนี่ ให้มันออกมาเป็นลูกขึ้นแม่เห็นว่ามันเข่าตกมันเป็นลูกขึ้น ถ้าสีได้ก็ยังผมเนี่ยใส่ไปเลยครับสี่ปีห้าปี ก็ห่าง ทำสีกินก็แม่นี่ จริงไหมครับล่อเนี่ยจริงไหม <laughs> นี่นะครับเพราะว่าตั้งเชียงนิ่งเป็นตั้งแต่เนี่ยครับ เพราะว่ามอมอเตอร์เส้นนี้นะครับ ยิ่งมันเดินเบาเท่าไหร่มันยิ่งประหยัดไฟเท่านั้น แต่ว่าถ้ามันทำงานหนักมันดูดไฟเข้ามาหามัน เขาเขียนไว้ในโฆษณานะครับ หนึ่งชั่วโมงกินไฟไม่เกินห้าบาท ว่าสีเครื่องของผมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกินไฟไม่เกินสามบาท นะจะเป็นเครื่องนี้แหละ อันนี้เป็นท่อซุ่มฟางลงครับพ่อ ฟางซุ่มเศษหินเศษฟาง เวลาเขาไปเขาเดินแบบนี้น้ำเนี่ยแม่อย่าให้มันขึ้นมาเต็มนะครับ อันนี้มาเต็มเขาก็ละลง เอ่อเครื่องนี้นะครับแม่ แม่บอกว่าซุ่มดูผมอยู่ เป็นเดือน แม่ก้อนก้อนที่ตัดสินใจซื้อนี่เบิ้งโดนปะ
มันก็เป็นเรียนรู้สิ
เกือบเดือน
แล้ว เดี๋ยวแมน เสียหายผู้อื่น เขาเดินสามยอดอยู่ประมาณเดือนนี่ล่ะ เรื่องขึ้นมานั้นบ่เข้าใจ เรื่องเสียไปฮอดบ้านไผ่เมี่ยงต้นเสียไปหมดขอนแก่นก็ละฮอดเมี่ยงอุบลพุ่นล่ะ พ่อดันนั้น พ่อนั่นมัน แนวข้าวแสนทอดนี่ล่ะ ก็เป็นยังไง มันเป็นคนละอย่าง
ล้อบ่ขยับเลยครับ หมุนตะแกน ไม่ดิ้นเลย ก็ส่วนใครที่จะซื้อเครื่องสีนะครับก็ดูแม่เป็นตัวอย่างนะครับดูนานๆนะครับ ดูนานๆจะได้ของดีนะครับ ดูนานๆมีเยอะคนขายก็เยอะครับแต่คนซ่อมไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ครับไม่ไม่ต้องเอาขึ้นเอาลงก็ได้ห่อไปเอาตัวนั้นแค่นั้น แต่เด็กไฟไหนเนี่ยครับห่อสับก็ใส่ทั้งหัว แต่ว่ายิ่งห่อขึ้นเอาลงดูมันมันถีมันถีเสียไป ตอนนี้ยึดที่มองกลางก็ กลับมาทางหน้าสี กลับมาทางหัวสีสีกลับไปข้างหลังหัวบนสี
นี่มากันจะตั้งนี่
ครับ ขันเขาสีสองรอบเขาไม่ได้คุ้มเครื่องเพราะประมาณ เอาสบายเอาผมเป็นยางเด่นด้วยก็ได้ แต่ขันเขาสีรอบเดียวกันเขาเดินเพราะตอนนั้นปุ๊บมันถึงมีเม็ดกากออกมา เพราะว่าถ้าถ้าสีสองรอบนี่
ได้สองรอบ
มันล่งโตที่สุดครับล่งโตที่สุด
แล้วจะมาเป็นเก้า
ในการ อันอันนี้แล้วแล้วตั้งให้เลยครับรอบสมมติว่ารอบแรกมันออกมาให้ไงกับทางมันไม่เอาไว้เลขหนึ่งหรือเลขสองก็ได้
เออ
ครับ ที่นี่ ที่นี่ วันแม่ถือไฟรอบสองนะ แม่หมุนมาไว้เลขหาก่อนเอาเลขสูงไว้ก่อนให้มันดันไว้ แล้วแม่ก็มามาปล่อยตรงนี้ไว้แบบนี้ครับแม่ติดปล่อยทำไหน อ่ะสมมติว่าผมปล่อยทำนี่ ไม่เดียว แล้วผมยังค่อยมาปล่อยตัวนี้ พอดีมันไหลลงมานิ่งแล้วปุ๊บ แม่ก็ยังค่อยมาทดตัวนี้เล่นมันนี่ครับ ทดลงมองใดมันพอดีเอามองนั่น ว่ามันมายิ่งปรับขึ้นไปสูง มันที่ขาว <laughs> ผมยันเข้าใจผิดหมดแล้วครับนะครับคือเขาบอกว่ายี่สิบระดับก็เสียปรับขึ้นไปแต่แม่ทำฮอดยี่สิบแต่เชียงไม่แซนลดนะ
อยู่ซ้ำนี่มาว่าเรียกหาซ้ำนี่
ครับที่หาหกแล้วแต่เขาครับคือยังเทีย ครับบันนี้สีแล้วปุ๊บเขาเขาเศร้าสีเขาเพิ่มมาไว้เลยศูนย์ที่เก่า เพิ่มไว้เลยศูนย์ในเม็ดเขามันไหลออกมาเห็นมั้ย
มาสมมติอยู่ระดับขึ้นมาที่
ครับ
สมมติเปิดสมมติมาทางนี้
ครับ
คืออะไรดอก
พอดีปุ๊บจังค่อยดับเครื่อง หัวบดเทียดบ่แม่เทียดเบิ่งบ่ อ่ะแม่เบิ่งเข่าอันสีเทียดเดียวกับสองเทีย
อันนี้ของเพีย
อันอันนี้สองเทียครับ เห็นปะ อันนี้มันจะมีหักกลางหลายเนาะครับ อันนี้มีหักกลางหลาย อันนี้อันนี้เป็นเม็ดงามแล้วเนี่ยครับพอจังหวะเข่าเฮามัน มันยิงเม็ดไงมันเดินเดินลงซ่า มัน คันเข่าเม็ดน้อยสีง่ายเด้ครับรอบเดียวนะ เม็ดน้อยๆแข็งๆแน่นะง่าย ครับแต่ว่ามันแล้วอันนี้เขาแม่มันเม็ดยาวสวยครับเฮาเฮาก็ต้องเบิ่งเขานำ ยาว
เอ้าเรียมันแล้วนะ
โอเคให้แม่สีบาท เดี๋ยวผมจะถอดอันนั้นให้ เอากระมังไว้ไว้ทั้งหน้าก็ได้แม่ คือก่อนแม่ที่แล้วแม่ว่าอันนี้มันไหลปึ๊บแม่นบ่เนี่ยเอาไปเทลงถุงคือเก่ามันก็สิฮ้อนออกมาเหมือนกัน คือเก่าหม่องนี้มันนึงก็สิหน่อย
ใส่หยังล่ะใส่สอบเนาะ
สอบสอบเนี่ย ครับส่วนคลิปงานสอนผมก็ จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ผมก็จะสอนแม่สีข้าว ครับ เดี๋ยวเสร็จเครื่องนี้ผมมีงานซ่อมอยู่ที่บ้านโนนสงวนนะครับแม่บอกว่าอยู่ไม่ไกล ก็มาพอดีครับทางเดียวกัน
เจ้าก็เป่าที่แท้เจ้าชื่อ
โอเคครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับสวัสดีครับ
ก่อน